คนไทยส่วนใหญ่เวลาสร้างวัตถุมงคลแล้วก็นิยมที่จะไปกราบอาราธนาพระสงฆ์ผู้ทรงวิทยาคม ที่มีปฏิปทาจริยวัตรดี ขลังดังและก็เด่น มาปลุกเสกวัตถุมงคลนั้นๆนะครับ แต่อีกมุมหนึ่ง การปลุกเสกตัวเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะปลุกเสกตัวเราได้ ให้ชีวิตของเราได้ดีมีสุข ดังกวีที่กล่าวไว้ว่า คนจะได้สิ่งดีๆมีความสุข ก็ขึ้นกับปลุกเสกดีสี่นี้หนา คือหนึ่งเสกกายให้ผ่องผุดปริสุทธา ด้วยศีลห้าหลักประกันมั่นในใจ สอง เสกใจให้เข้มขลังพลังสมาธิ ทุกดำริ แจ่มจำรัดคมชัดใส สาม เสกวาจาให้ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ชัย พูดครั้งใดให้สำฤทธิ์ประสิทธิ์พร และสี่ เสกการงานให้รุ่งเรืองฟูเฟื่องฟ้า งานนานาต้องบากบั่นหมั่นฝึกสอน ทั้งสี่เสกต้องมุ่งมั่นทุกขั้นตอน จักบวรวัฒนา ผาสุขเอ่ยนะครับ